ทุกคนเข้าแมปมาแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างเลยค่ะนี่เลย วิธีการรับก็คือเล่นมินิเกมสามรอบนะคะ เป็นเวลาสี่วันนั่นเอง ทุกคนจะต้องเข้าล็อกอินเป็นเวลาสี่วันแล้วก็มาเล่นสามมินิเกมนะ ส่วนวิธีการเล่นมินิเกมนี่เลย เราต้องต้องรอขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นอยู่ขวามือแล้วก็กดเข้าเล่นได้เลย นี่นะคะก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็กดจอยเข้าไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะย้ายเรามายังมินิเกมเลยนะ ให้ทุกให้ทุกคนเล่นอย่างนี้เป็นเวลาสี่วันนะคะ สปาวเนี่ยสปอร์ต สปอร์ตอยู่นี่ นั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนั้นเป็นขาวๆนี่ค่ะทุกคนก็จะต้องเล่นติดต่อกันนะ เป็นเวลาสี่วันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมมาเล่นด้วยนะ ถ้าลืมนี่ก็คืออดหมดนะ เขาแจก สองหมื่น ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปดีกว่าว่าเขาให้หาอะไรเอ่ย Town and City Department นี่เลยอยู่ตรงนี้ นี่เลยข้างบน นอกจากมินิเกมนี้ก็จะเป็นมินิเกมวิ่งเก็บของนะคะ เพิ่มของที่เยอะที่สุด แล้วก็เป็นแปะแช่แข็งอะไรประมาณนั้น คนที่แปะก็คือจะมีสัญลักษณ์สีขาวรอบๆตัว ก็ต้องแปะเพื่อให้เจ้าตัวแปะที่ติดอยู่กับเราเนี่ยไปที่คนอื่นนะคะ แล้วคนอื่นก็จะตายในแต่ละรอบรอบนั้นไปจนเหลือคนสุดท้าย ต่อไปก็เป็น Beauty Apartment อยู่ตรงนู้นนะ นี่เลยเห็นแล้ว ฟึบเอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ UGC ฟรีรอบนี้ ช่วงแจกของฟรี Roblox รอบหน้า UGC จะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ มีไลฟ์ด้วยนะช่วงนี้ ช่วงนี้มีไลฟ์ทุกวันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันนะ ช่วงนี้มีไลฟ์ทุกวันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย